เที่ยวตลาดกับย่าแดงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่ตลาดมหานาค เนื่องจากฝั่งโน้นคือตลาด ทรัพย์สินพัฒนาเมื่อก่อนเป็นโรงหนังปารีส เมื่อก่อนเป็นโรงหนังปารีสเดี๋ยวเราไปดูค่ะ นี่ตอนนี้ย่าอยู่มาตอนกลางวัน ไม่รู้ว่าตลาดเขามีอะไรบ้างด้านใน แต่ร้านตลาดนี้ก็คือตลาดค้าส่งผลไม้อีกที่หนึ่ง นอกจากผลไม้แล้วก็มีพวกขนม รถเข้าออกกันเยอะมากเลยตรงนี้ เขาบอกช่วงเช้ากับช่วงเย็นของจะเยอะ นี่ประมาณบ่ายโมง ขายผลไม้นะคะ แต่ผัก อันนี้ย่ายังไม่เห็นเลย แต่ที่เห็นคือผลไม้ สตรอเบอรี่เลยสตรอเบอรี่ 120ฝั่งโน้นก็มี แก้วมังกร ฝักอะไรเอ่ย นี่ก็จะเป็นร้านแบบนี้ มะม่วง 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 โอ้มะม่วง อันนี้โล15 บาท นั่น28ข้างใน20โอ้ยแก้วขมิ้น โอ้ยย่าว่ามะม่วงถูกมากเลยอ่ะ ข้างใน25นี่เขาบอกด้วยว่าเปรี้ยวมาก ไม่เปรี้ยว ม่วงเปรี้ยวอันนั้นโล12 บาท แตงโม โลละ50แดงไหมคะเนี่ย โลละ80ส่วนมะพร้าวอยู่ด้านโน้นก็มี แตงโมอันนี้ตรงนี้ถิ่นแตงโม อันนี้ลูกละ120โอ้นี่แตงโมทั้งแถบเลย ร้านเจ๊ติ๋ม แตงโม ใครที่อยากจะมาซื้อแตงโมไปขายก็ลองแวะเข้ามาดูนะคะ ตลาดมหานาค นี่แตงโม อันนี้ย่ามาจะสุดซอยอยู่แล้ว มีกล้วยหอม นี่มะละกอ โลละ25ด้านนู้นก็มี พอเดินไปทะลุซอยนั่นถ้าซ้ายมือก็ไปโบเบ้ สายน้ำผึ้ง สีทอง35 3 โล 100
ใช่กระบวยอ่ะ
นี่แตงไทย มะละกอก็มี มะละกอสวยนะเนี่ย แตงโม นี่ร้านขนมปังปี๊บ นี่ผลไม้ ลำไย90ชมพู่30 อันนี้พุทรา40พุทราไทยพุทรานมสด แต่มะม่วงก็สวยมากเลย35 บาท เนี่ยแถบนั้นทั้งแถบเลยนะคะนะเดินไปตรงโน้นแถบโน้น แถบนั้นทั้งแถบเลย มีมะละกอ นี่สับปะรดส่วนร้านนี้ขายสับปะรด นี่ฝรั่งพุทรา ม่วงแก้วขมิ้นสุก โลละ25นี่แก้วขมิ้นโล15ฝรั่งแช่บ๊วย ฝั่งนี้ก็จะเน้นมะม่วง รถเยอะมากช่วงนี้ นี่ก็มาจากโบเบ ส่วนนั้นนะกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ อยู่ด้านโน้นตรงข้ามเลย แต่มะม่วงเขาสวยมากอ่ะ แตงโมก็น่ากิน แตงโมก็น่ากินมากเลย แอปเปิ้ลถุงละ100หน้าร้อนแดดมันส่องเขาก็เลยเอาผ้ามาปิด นี่ค่ะสับปะรด ชมพู่ก็จะ มี ปะปาย แม่มังกรเยอะนะถูกด้วย35 บาท อันนี้โลละ10 บาท ส่วนนี้คือข้าวโพด คุณย่าเดินออกมาข้างนอกแล้ว ตึกสะพานขาว ร้านนี้ก็เป็นร้านสับปะรด ด้านนอกเลยด้านนอกถนน ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะก่อนจบคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ